สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวภูไทมาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ เกี่ยวข้าวใส่รถเกี่ยวยามกลางค่ำกลางคืนครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวไปหาหนูไปนำครับ มันอยู่ในห้องรถเกี่ยวครับ หนูอยู่นาก็หลาย ได้โค่หนูกินแลงพร้อมครับมื้อนี้นะ เกี่ยวข้าวมื้อนี้ ข้าวก็ข้าวล้มเนาะครับ รถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวพอดีคักขนาดครับมื้อนี้นะ ขนาดเกี่ยวยามกลางคืนครับตอนนี้ พอดีปิ้ง มาเกี่ยวข้าวอยู่นา มีได้หนูพร้อมครับ หนูอันย่านอันรถเกี่ยวข้าว ตอนนี้ล้นคนแล้วครับ แล้วโค่ปิ้งจับแจ่วมะกอกแซบๆ ครับตอนนี้นะ มาเด้อครับเด้อ อ้ายน้องเอ้ย
ก็ให้น้อง
พร้อมหนูพร้อม
เกลือก็บ่มีบ่ได้ปอน น้ำปลา
มาเด้อ มาเด้อ ทีเดียวเด้อ กำลังปิ้งหนูอยู่ รถเกี่ยวข้าวพร้อม ตอนนี้นะ กำลังเกี่ยวข้าวพร้อม ปิ้งหนูพร้อม รถเกี่ยวกำลังจอดพัก ตอนนี้กำลังลงอีกหน้าหนึ่ง มาเด้อทีมงานเด้อ โอ้ บริการเกี่ยวข้าวพร้อม ได้หนูพร้อม ครับ